สวัสดีค่ะหนูชื่อหนูยิ้มขึ้นเครื่องบินช่วง new normal ก็ไม่เห็นจะน่กกากลัวสักหน่อยเพราะมีพี่แอร์คนสวยคอยดูแลความปลอดภัยและความสะอาดของทุกคนบนเครื่องบินตลอดเลยหนูยิ้มอยากให้พี่แอร์ไปช่อกับหนูยิ้มด้วยจัง พี่แอบบอกกับหนูยิ้มด้วยนะว่าจะแอบส่งใจไปแทนให้เหมือนมีพี่แอบคเคยดูแลหนูยิ้มอย่างนี้เหมือนอยู่บนเครื่องบินเลยเอจะเป็นไง o นาะ Time. It's the land of smiles. is